อัปเดตสภาพอากาศล่าสุด 15 สิงหาคม 2568 ฝนตกหนักตกแรงสะใจต่อเนื่องไปอีก 4 วัน ปริมาณของฝนมักจะตกตั้งแต่ช่วงบ่าย ช่วงเย็น ช่วงค่ำไปจนถึงช่วงกลางดึก จากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือตอนล่างและยังมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมด้วยกำลังแรงทำให้ในวันนี้ปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นเกือบทั่วไทยโดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกหนัก ส่วนภาคตะวันออกและภาคใต้ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก จากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังแรงทำให้คลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ชาวเรือยังคงต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 18 สิงหาคม และในช่วงบ่ายช่วงเย็นของวันนี้ปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นเป็น 70-80% ของพื้นที่ในแต่ละภูมิภาค ส่วนจะมีพื้นที่ไหนจังหวัดใดและเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดกันบ้าง รายละเอียดทั้งหมดนี้ ติดตามได้กับแอดมินในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ 15 สิงหาคม 2568 กับแอดมินบายพยากรณ์อากาศวันนี้ในช่วงบ่ายช่วงเย็นกันค่ะแอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมและกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินและขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะที่เข้ามารายงานสภาพอากาศให้แอดมินได้ทราบในพื้นที่จริงว่าปริมาณของฝนเป็นเช่นไรและเข้ามาแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในคลิปวิดีโอของทุกๆวันค่ะจากความคาดหมายสภาพอากาศล่วงหน้าปริมาณของฝนนะคะจะตกต่อเนื่องไปได้อีก4วันปริมาณของฝนตกหนักๆนะคะจะจัดเต็มมาอีก4วันก็คือวันที่ 15 16 17 และ 18 สิงหาคมนี้ค่ะในหลายพื้นที่นะคะที่ยังรอคอยน้ำฝนกันอยู่ก็ติดตามอัปเดตกันต่อนะคะว่าในพื้นที่ของท่านนั้นปริมาณของฝนจะเกิดขึ้นหรือไม่ค่ะแอดมินจะอัปเดตให้ทราบในทุกๆวันค่ะในหลายพื้นที่ปริมาณของฝนตกต่อเนื่องนะคะมาตั้งแต่ช่วงเช้าช่วงสายจนถึงช่วงเที่ยงช่วงบ่ายกันเลยค่ะโดยปริมาณของฝนนะคะเป็นฝนเล็กน้อยไปจนถึงปานกลางตกครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะหรือว่าภาคใต้ปริมาณของฝนตกครอบคลุมมาหลายชั่วโมงค่ะในบางพื้นที่นะคะมีฝนตกชุกตกแช่ตลอดแต่ในบางพื้นที่ปริมาณของฝนก็ยังไม่เกิดขึ้นนะคะในวันนี้อาจพบเจอกับสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวค่ะจากการอัปเดตลักษณะสภาพอากาศนะคะเมื่อช่วงเช้าปริมาณของฝนจะเกิดขึ้นได้สูงสุดถึง60%ของพื้นที่แต่ในช่วงบ่ายค่ะปริมาณของฝนเปลี่ยนไปนะคะโดยปริมาณของฝนจะเพิ่มได้สูงสุดถึง80%ของพื้นที่โดยในภาคเหนือนะคะจะมีเกิดขึ้นได้80%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่นะคะอุตรดิตถ์กำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ลมค่อนข้างแปรปรวนนะคะในภาคเหนือ โดยความเร็วลมอยู่ที่ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 80 ของพื้นที่เช่นกันนะคะและจะมีฝนตกหนักได้ในบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นมหาสารคามนครราชสีมาและบุรีรัมย์ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะภาคกลางค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 70 ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักได้ในบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 70 ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 70 ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งในบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 27-32 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะในวันนี้ช่วงบ่ายช่วงเย็นปริมาณของฝนจะเกิดขึ้นได้ร้อยละ 70 ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ จากการอัปเดตภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ จะพบกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบนค่ะ เป็นปริมาณของฝนค่อนข้างหนักที่จะเกิดขึ้นได้บริเวณภาคเหนือตอนบนๆนะคะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ก็มีครอบคลุมได้เช่นกัน เน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ แต่เป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะ ก็มีครอบคลุมเกิดขึ้นได้เช่นกันเล็กน้อยค่ะ แถวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือติดกับภาคตะวันออกนะคะ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างๆ อีกเล็กน้อยเช่นกันค่ะ เป็นปริมาณของฝนเบาบางครอบคลุมนะคะ ส่วนภาคใต้ปริมาณของฝนครอบคลุมอยู่ตลอดเลยนะคะ โดยเฉพาะภาคใต้บริเวณฝั่งอันดามันค่ะ โดยในอีก1ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ปริมาณของฝนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นและหนักด้วย บริเวณเชียงราย แม่อายหลวงชัยปราการ แม่หาด บ้านถ้ำลอด อำเภอปาย เชียงราย ห้วยดูน อำเภอพร้าว โป่งนก อำเภอพาน อำเภอแม่สวย แม่ใจ หมู่บ้านป่าแดด อำเภอเทิง อำเภอเชียงคำ พญาเมงรายนะคะ รวมไปถึงบ้านผาหลัก อำเภอปง ศพขุนค่ะ เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเวลา 1 ชั่วโมงถัดจากนี้นะคะ คุณผู้ชมจะเกิดขึ้นในช่วงเวลา 15 นาฬิกาค่ะ ลองเลื่อนกันไปดูต่อนะคะ คุณผู้ชมภาคตะวันออกเฉียงเหนือปริมาณของฝนที่คาดว่าจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ในอีก 1 ชั่วโมงนะคะ ปริมาณของฝนจะเกิดขึ้นแถวบริเวณนครไทยภูเรือนะคะ จังหวัดเลย น้ำโสม เวียงจันทร์ สร้างคอม พรเจริญ บึงกาฬ บ้านธาตุ อุดรธานี นากลาง ลมสัก เพชรบูรณ์ พิจิตร หนองไผ่นะคะ หนองบัว ชุมแพ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ บ้านดงสวรรค์ บ้านนาคำค่ะเป็นปริมาณของฝนเบาบางนะคะ แล้วก็แถวบริเวณกุฉินารายณ์ ร้อยเอ็ด พยัคฆภูมิพิสัยก็มีเกิดขึ้น แต่เป็นฝนเล็กน้อยเบาบางค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะ ก็มีเกิดขึ้น คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลา 1 ชั่วโมงต่อจากนี้นะคะ แถวบริเวณภูสิงห์ สังขะ ไพรบึง กันทรรักษ์ เบญจรลักษ์ พยุหะนะคะ มี FC ถามเข้ามานะคะสำหรับอำเภอสังขละจังหวัดสุรินทร์ก็มีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้นะคะ ในช่วงบ่ายช่วงเย็นนี้ค่ะ ช่วงตั้งแต่เวลา 15-16 นาฬิกานะคะ แต่เป็นฝนเบาบางเล็กน้อยนะคะ หากองค์ประกอบไม่พร้อมอาจมีเพียงฟ้าครึ้มนะคะ คุณผู้ชมฝนอาจเกิดขึ้นไม่ได้ แล้วก็มีครอบคลุมนะคะ แถวบริเวณสีคิ้วบ้านตะขบโชคชัยบ้านบุคอนบุรีนะคะ มีฝนเบาบางเล็กน้อยเช่นกัน ทางด้านภาคตะวันออกค่ะ ปริมาณของฝนค่อนข้างอยู่ในระดับปานกลางนะคะ ครอบคลุมบริเวณไทยสามัคคี นครนายก ปราจีนบุรีนะคะ บ้านหนองไฮ บ้านหนองเสม็ดค่ะ เกิดขึ้นครอบคลุมแล้วก็บริเวณฉะเชิงเทราอำเภอพนมสารคามอีกเล็กน้อยค่ะ ก็ครอบคลุมอีกทีแถวบริเวณจังหวัดจันทบุรี อำเภอขลุงนะคะ แล้วก็บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะ ในช่วงเวลา 15 นาฬิกานะคะ ปริมาณของฝนจะครอบคลุมไปจนถึง ส่วนภาคใต้ค่ะ ปริมาณของฝนครอบคลุมนะคะ ค่อนข้างหลายพื้นที่ ดังนั้นเรามาติดตามอัปเดตปริมาณของฝนสะสมกันนะคะ คุณผู้ชมว่าปริมาณของฝนสะสมนั้นจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดกันบ้างค่ะ อัปเดตวันนี้กันนะคะ ในช่วงเวลาประมาณ16 นาฬิกาหรือว่า 4 โมงเย็นค่ะคุณผู้ชม โดยปริมาณของฝนนะคะ จะเริ่มครอบคลุมตั้งแต่ช่วงเวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นมา จากร่องมรสุมนะคะคุณผู้ชมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะร่องมรสุมพาดผ่านอยู่เช่นนี้ทำให้บริเวณนี้นะคะเกิดฝนขึ้นได้ตามแนวร่องมรสุมและยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะที่เกิดขึ้นอยู่บริเวณภาคเหนือตอนล่างนะคะครอบคลุมในพื้นที่เพชรบูรณ์นะคะชัยภูมิครอบคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนิดหน่อยค่ะ ทำให้ปริมาณของฝนช่วงนี้นะคะเกิดขึ้นแล้วก็ตกแช่อยู่เป็นเวลานานค่ะ แล้วก็จะมีในช่วงของภาคใต้นะคะใต้ตอนบน หากดูจากโมเดลปริมาณของฝนเกิดขึ้นนะคะทั้งใต้ตอนบนและใต้ตอนล่างครอบคลุมนะคะตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์นะคะเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ลงมาเลยนะคะคุณผู้ชม แต่ปริมาณของฝนก็จะมาเบาบางลงทางด้านตะวันออกอย่างเช่นบริเวณท่าศาลานครศรีธรรมราชนะคะบ้านกลองชะอวดพัทลุงบางแก้วควนเนียงนะคะปริมาณของฝนนะคะช่วงด้านตะวันออกเป็นภาคใต้ตอนล่างนี้ปริมาณของฝนจะน้อยค่ะ แต่นะคะตั้งแต่นี้จนถึงจังหวัดตรังค่ะปริมาณของฝนคือตกครอบคลุมทุกพื้นที่ทุกอำเภอนะคะในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่บอกว่าเมื่อวานปริมาณของฝนไม่ตกร้อนมากวันนี้ตกแล้วนะคะคุณผู้ชมประจวบคีรีขันธ์นะคะวันนี้รับฝนเป็นที่เรียบร้อยค่ะเลื่อนไปดูต่อค่ะในช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกานะคะหรือว่า 4 โมงเย็นค่ะ หย่อมความกดอากาศต่ำนะคะยังคงปกคลุมค่ะทำให้ปริมาณของฝนก็ยังคงตกได้นะคะในบริเวณดังกล่าวที่เกิดขึ้นเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะลองมาดูในพื้นที่กันค่ะว่าในช่วงเวลา 16 นาฬิกานะคะพื้นที่ก็ยังคงครอบคลุมนะคะบริเวณพื้นที่เชียงใหม่ตอนบนแม่ฮ่องสอนอำเภอปายเชียงดาวนะคะเชียงใหม่แม่แจ่มขุนยวมแม่เสรียงอมก่อยอำเภอลี้ท่าสองยางนาตาโพอำเภอเมืองจังหวัดตากสุโขทัยสวรรคโลกวังชิ้นนะคะอำเภองาวอำเภอสองอำเภอเมืองแพร่อุตรดิตถ์บ้านสวนบ้านโอ้ยนะคะอำเภองาวพะเยาค่ะเทศบาลเมืองน่านอำเภอปัวนะคะ รวมไปถึงภาคเหนือตอนล่างนะคะบ้านสวนนครไทยพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์นะคะหล่มสักเกิดขึ้นได้ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงเวลา 16 นาฬิกาค่ะปริมาณของฝนเกิดขึ้นบริเวณภูเรือจังหวัดเลยนะคะชุมแพชัยภูมิบำเหน็จนรงค์บัวใหญ่บ้านไผ่ ขอนแก่นนาคำบ้านดงสวรรค์อุดรธานี บ้านธาตุสกลนครนะคะกุฉินารายณ์กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญมุกดาหารชานุมานพยัคฆภูมิพิสัยศิลาลาดศรีสะเกษอุบลราชธานีเดชอุดมสำโรงนะคะพิบูลมังสาหารศรีเมืองใหม่นะคะเบญจลักษ์กันทรลักษ์แล้วก็บ้านอีโมค่ะและมี FC รายงานนะคะว่าเดชอุดมปริมาณของฝนยังไม่ตกตอนนี้ปริมาณของฝนเกิดขึ้นแล้วนะคะในอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะปริมาณของฝนเกิดขึ้นในช่วงเวลา 16 นาฬิกาหรือว่า 4 โมงเย็นนะคะคุณผู้ชมเป็นปริมาณของฝนนะคะปานกลางค่ะภาคกลางก็มีเกิดขึ้นแถวบริเวณนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราคลองตะเกาสอยดาวจันทบุรีจังหวัดตราดอำเภอแกลงคลองหาดสระแก้วนะคะติดกับบริเวณ ของปากช่องด้วยนะคะตะขบสีคิ้วมวกเหล็กวังม่วงหนองไฮนะคะปริมาณของฝนแต่เป็นเล็กน้อยไปจนถึงปานกลางค่ะส่วนนะคะภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลค่ะในช่วงเวลา 16 นาฬิกาจากการอัปเดตปริมาณของฝนสะสมในช่วงเช้านะคะในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงเวลา 16 นาฬิกานี้ไม่มีฝนนะคะแต่จากการอัปเดตในช่วงบ่ายปริมาณของฝนเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลา 16 นาฬิกานะคะกรุงเทพมหานครปริมณฑลค่ะกรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีเสาธงหินนะคะสมุทรสาครสมุทรสงครามดอนไผ่ดอนใหญ่นครปฐมนครชัยศรีสามพราน บ้านถนนบางเลนบ้านโป่งโพธาราม บ้านหนองไก่ขันนะคะเนินม่วงจอมพึงราชบุรีนาคอกหนามพุกดอ นะคะบ้านคีรีวงเขาย้อยบ้านหินสีท่าเกยบ้านคาบ้านห้วยม่วงสวนพึ่งบ้านตะโกล่างบ้านตะเคียนงามบ้านทับตะโกนะคะปริมาณของฝนเกิดขึ้นในระดับปานกลางนะคะตกในช่วงเวลา 16 นาฬิกาค่ะเกิดขึ้นนะคะรวมไปจนถึงบริเวณกาญจนบุรีกำแพงแสนสองพี่น้องอู่ทองห้วยกระเจ้าหลังเขาสุพรรณบุรีศรีประจันนะคะไซโยกท่ากระดาน เมืองเท้าด่านช้างนะคะขึ้นไปถึงภาคเหนือตอนล่างบริเวณทองผาภูมิทุ่งเสือโทนนะคะลานสักลานหมาในปริมาณของฝนก็เกิดขึ้นแต่เป็นฝนเบาบางเล็กน้อยแถวบริเวณอุ้มผางนะคะปางมะค่าบ้านไร่คลองลานโค้งวิไลค่ะเป็นปริมาณของฝนเบาบางนะคะในส่วนของภาคเหนือตอนล่างติดกับภาคกลางค่ะในส่วนของภาคใต้นะคะปริมาณของฝนครอบคลุมนะคะตั้งแต่เพชรบุรีลงมาเลยนะคะคุณผู้ชมโดยตกมาตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกานะคะจนถึง 16 นาฬิกาก็คือ 1 ชั่วโมงนะคะปริมาณของฝนก็ยังคงตกต่อเนื่องอยู่และเริ่มครอบคลุมมาทางด้านตะวันออกด้วยนะคะจากที่ตอนบ่าย 3 โมงนั้นปริมาณของฝนทางด้านตะวันออกอย่างเช่นนครศรีธรรมราชนั้นไม่เกิดฝนนะคะแต่ในช่วง 16 นาฬิกาปริมาณของฝนเกิดขึ้นรวมไปถึงนครศรีธรรมราชชะอวดพัทลุงด้วยนะคะหาดใหญ่แต่ฝนทางด้านตะวันออกยังเป็นฝนเบาบางเล็กน้อยนะคะส่วนบริเวณปัตตานียะลาฝนก็ยังคงน้อยอยู่นะคะมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยต่อไปเราเลื่อนกันไปดูต่อนะคะในช่วงเวลา 17 นาฬิกาค่ะ 17 นาฬิกาปริมาณของฝนก็ยังครอบคลุมนะคะทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลปริมาณของฝนก็ยังครอบคลุมอยู่นะคะในจุดเดิมแต่เป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางค่ะปริมาณของฝนมากและเข้มขึ้นหน่อยก็อยู่ได้แถวบริเวณมุกดาหารนิคมคำสร้อยนะคะดอนตาลกุดคอการตรงจุดนี้ปริมาณของฝนค่อนข้างเยอะนะคะคุณผู้ชมในพื้นที่มุกดาหารของวันนี้ช่วงเวลา 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงเย็นค่ะ เลื่อนไปดูกันต่อนะคะในช่วงเวลา 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็นค่ะปริมาณของฝนก็ยังคงตกอยู่ที่เดิมนะคะคุณผู้ชมแต่เพียงแค่ภาคใต้ตอนบนค่ะปริมาณของฝนเริ่มจางหายไปนะคะส่วนภาคอื่นๆปริมาณของฝนยังครอบคลุมอยู่จุดเดิมค่ะนั่นหมายความว่าปริมาณของฝนนะคะตกครอบคลุมตั้งแต่ช่วงเวลา 14 นาฬิกาค่ะทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือปริมาณของฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลา 14 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกานะคะแต่เริ่มเบาบางลงแถวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะอย่างเช่นบึงกาฬพรเจริญสร้างคอมนะคะอุดรธานีนากลางปริมาณของฝนลดลงเหลือไว้เพียงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะอย่างเช่น นครราชสีมาค่ะบุรีรัมย์สุรินทร์นะคะมีเกิดขึ้นครอบคลุมในจุดเดิมที่ตกเมื่อวานเลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานในช่วงเย็นช่วงค่ำนะคะปริมาณของฝนครอบคลุมอยู่บริเวณ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะคะในวันนี้ก็ยังครอบคลุมอยู่เช่นเดิมค่ะแต่ฝนเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะคะอาจเป็นฝนที่ไม่ได้ตกหนักมากค่ะคุณผู้ชมดังนั้นปริมาณของน้ำจึงต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะต่อไปเลื่อนมาดูในช่วงเวลา 19 นาฬิกาหรือว่า 1 ทุ่มกันค่ะ ภาคเหนือค่ะแสดงให้เห็นนะคะจากโมเดลแสดงให้เห็นว่าภาคเหนือนั้นปริมาณของฝนเริ่มจางหายไปในบริเวณเหนือตอนบนนะคะเหลือเอาไว้เพียงภาคเหนือตอนล่างนะคะแถวบริเวณอำเภอลี้วังชิ้นนาตาโพจังหวัดตากสวรรคโลกสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรค่ะแล้วก็แถวบริเวณภาคเหนือตอนล่างติดกับภาคกลางนะคะก็ยังคงเกิดขึ้นได้อยู่ในช่วงเวลา 19 นาฬิกา นะคะบริเวณปางมะค่าบ้านไร่ชุมแสงหนองบัวนครสวรรค์ลานสักหมอช้างอุทัยธานีชัยนาทด่านช้างบ้านไร่นะคะหันคาอินบุรีโคกสำโรงบ้านตะเคอไผ่สาลีลำนาลายเนินมะขามป้อมนะคะเกิดขึ้นวงเวียนสระแก้ววังม่วงนะคะท่าช้างศรีประจันสุพรรณบุรีอู่ทองห้วยกระเจ้าบ้านหลังเขาสองพี่น้องพระนครศรีอยุธยาค่ะรวมไปถึงสระบุรีด้วยนะคะและมีนครนายกปราจีนบุรีค่ะบางเลนกำแพงแสนส่วนทางด้านภาคตะวันออกนะคะปริมาณของฝนเบาบางหายไปรวมไปถึงภาคใต้ด้วยนะคะปริมาณของฝนเริ่มเบาบางหายไปแต่ก็ยังคงเกิดขึ้นได้นะคะเริ่มตั้งแต่บริเวณใต้จากประจวบลงมานะคะแถวบริเวณทับสแกลงมานะคะจากประจวบขึ้นไปปริมาณของฝนเริ่มลดลงหายไปค่ะดังนั้นนะคะในบางพื้นที่ฝนที่ตกเล็กน้อยอาจทำให้เกิดอากาศที่ร้อนอบอ้าวมากขึ้นก็เป็นได้ค่ะเลื่อนกันไปดูต่อนะคะในช่วงเวลา 20 นาฬิกาหรือว่า 2 ทุ่มค่ะในช่วงเวลา 20 นาฬิกาค่ะปริมาณของฝนนะคะเริ่มมีความแรงเพิ่มขึ้นแต่จุดที่ฝนตกได้นั้นลดขนาดลงนะคะตกได้แคบลงแต่ปริมาณของฝนค่อนข้างหนักขึ้นนะคะในภาคเหนือค่ะปริมาณของฝนที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา 20 นาฬิกาเน้นแถวบริเวณเชียงใหม่ขุนยวมแม่แจ่มแม่เสรียงห้องมะค่าอมก๋อยท่าสองยางอำเภอลี้ วังชิ้น อำเภอเมืองแพร่ บ้านสวนอุตรดิตถ์ สวรรคโลก นาตาโพ สุโขทัย จังหวัดตาก กำแพงเพชร โค้งวิไล พิษณุโลก นครไทย แม่สอด พบพระ ท่าสองยาง อุ้มผางนะคะ เกิดขึ้นแล้วก็รวมไปถึงภาคเหนือตอนล่างกับภาคกลางด้วย บริเวณนครสวรรค์ ลานสัก อุทัยธานี บ้านไร่ หันคา สะโบด หนองบัว หนองไผ่ วิเชียรบุรีนะคะ ครอบคลุมไปถึงไผ่สาลี บ้านตะเคาะ ชัยนาท อินบุรี หันคา ท่าช้าง วงเวียนสระแก้ว โคกสำโรง วังม่วง อ่างทอง ศรีประจัน สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี นครนายก รวมไปถึงปราจีนบุรี และหนองไฮด้วยนะคะ ปริมาณของฝนเกิดขึ้นแล้วก็หนักด้วยแถวบริเวณอินบุรี ชัยนาทนะคะ เกิดขึ้นเป็นปริมาณของฝนค่อนข้างเยอะนะคะคุณผู้ชม ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ปริมาณของฝนในช่วงเวลา 20 นาฬิกาครอบคลุมแถวบริเวณนครราชสีมา สีคิ้ว ปากช่อง ตะขบ โชคชัย คอนบุรี บ้านบุ กุดโบด ละหารทราย นางรอง บ้านกรวด หนองเสม็ด ปราสาท พระพลาชัย สุรินทร์ กระสัง บุรีรัมย์ คูเมืองนะคะ สตึก พยัคฆภูมิพิสัย บ้านประทาย พิมาย โนนสูง บัวใหญ่ อำเภอพล บ้านปราง บำเหน็จนรงค์ค่ะ นาเชือก เกิดขึ้นนะคะ เป็นปริมาณของฝนที่ครอบคลุมอาจไม่หนักหนา แต่ว่ามีเกิดขึ้นได้แน่นอนค่ะ และอำเภอสังขละนะคะ จังหวัดสุรินทร์ ภูสิงห์ ศรีขอรภูมิ ปางกู่ ห้วยทับทัน สนม บึงบูร ศิลาลาดค่ะ แล้วก็บริเวณคำเขื่อนแก้วนะคะ ยโสธรก็มีเกิดขึ้นด้วยค่ะ ที่แอดมินรับปากคุณผู้ชมเอาไว้นะคะ จะอัปเดตสภาพอากาศสำหรับบริเวณอำเภอสังขละจังหวัดสุรินทร์นะคะ ปริมาณของฝนนะคะในอำเภอสังขละเกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึง2ทุ่มจากการอัปเดตสภาพอากาศ แต่อำเภอสังขละเป็นปริมาณของฝนที่เกิดขึ้นได้เบาบางเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชมในพื้นที่จริงแอดมินก็ไม่ทราบว่าปริมาณของฝนจะตกแค่ไหนนะคะ อาจเล็กน้อยเบาบางเป็นฝนโปรยหรือเปล่ารบกวนคุณผู้ชมนะคะ เข้ามารายงานสภาพอากาศให้แอดมินได้ทราบอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะแอดมินขอกราบขอบคุณล่วงหน้าค่ะ และมีอีกหนึ่งอำเภอนะคะ ในจังหวัดร้อยเอ็ดที่มีคุณผู้ชมถามเข้ามาก็คือบริเวณอำเภอหนองฮีนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดปริมาณของฝนก็มีเกิดขึ้นได้นะคะคุณผู้ชม แต่เป็นฝนเบาบางเล็กน้อยค่ะ เกิดขึ้นในช่วงเวลานะคะ ตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะ ไปจนถึงช่วงตั้งแต่ช่วงทุ่มหนึ่งนะคะคุณผู้ชมไปจนถึงช่วง2ทุ่มก็คือ 20 นาฬิกาจนถึง3ทุ่มนะคะ ปริมาณของฝนก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่นะคะในบริเวณหนองฮีร้อยเอ็ดนะคะ และปริมาณของฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงช่วงเวลาเที่ยงคืนนะคะ หรือว่า 24 นาฬิกาปริมาณของฝนยังตกอยู่นะคะ ในพื้นที่หนองฮีค่ะ ต่อไปเรามาอัปเดตกันต่อนะคะ ในช่วงเวลา 21 นาฬิกา 2 ทุ่มตกอยู่ 3 ทุ่มก็ยังคงตกอยู่นะคะ แต่ฝนนั้นจะเคลื่อนตัวค่ะคุณผู้ชม เคลื่อนตัวไปทางตะวันออกมากขึ้นนะคะ โดยทางภาคเหนือปริมาณของฝนก็เริ่มไปครอบคลุมและตกหนักนะคะ แถวบริเวณพานกระต่ายกำแพงเพชร คลองลาน บ้านโค้งวิไลนะคะ บ้านลานตาบัว พิษณุโลก ห้วยตั้ง สุโขทัย บ้านซำหวาย บ้านใหม่เนินมะปราง พิจิตร บึงนาราง บ้านนาโบดนะคะ หนองจัง เป็นปริมาณของฝนที่เริ่มนะคะขยับขึ้นไปทางด้านตะวันออกมากขึ้นบริเวณนายางสวรรคโลกทุ่งเสลี่ยม อุตรดิตถ์ท่าปลานะคะบ้านวังโป่งบ้านชาติการบ้านสวนค่ะเป็นปริมาณของฝนค่อนข้างเยอะขึ้นนะคะครอบคลุมขยับขึ้นไป แล้วก็รวมไปถึงบริเวณบ้านตะเคอไผ่สาลีก็ยังตกอยู่นะคะส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะปริมาณของฝนก็เริ่มกระจายไปทางด้านตะวันออกมากขึ้นเช่นกันนะคะและตกหนักได้บริเวณอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะคะอำเภอกระสังบริเวณจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะแต่ครอบคลุมนะคะรวมไปถึงบริเวณ บ้านกุดชุมแสงชัยภูมิบำเหน็จนรงค์นะคะบ้านปรางบัวใหญ่อำเภอพลบ้านไผ่กุดรังมหาสารคามบ้านหัวขั้วนะคะประทุมวาปีบ้านกงกุกนาเชือก บ้านประทายคูเมืองสตึกนะคะบ้านตะขบบุรีรัมย์นะคะพระพลาชัยนางรองและหานทรายบ้านกรวดบ้านบุนะคะและในช่วง3ทุ่มนะคะหรือ 21 นาฬิกาปริมาณของฝนก็ครอบคลุมมาจนถึงในส่วนของศรีขอรภูมิห้วยทับทันปรางกู่ศรีสะเกษด้วยนะคะบริเวณอำเภอสนมบึงบูรศิลาลาดยางชุมน้อยกันทรลมค่ะ ในพื้นที่อื่นๆนะคะปริมาณของฝนยังไม่เกิดขึ้นโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านติดกับสปป.ลาวนะคะไม่ว่าจะเป็นอุบลราชธานีนะคะในอำเภอเดชอุดมนะคะที่แอดมินเห็นคุณผู้ชมถามเข้ามาด้วยนะคะบริเวณเดชอุดมปริมาณของฝนก็เกิดขึ้นแค่ช่วงเย็นเล็กน้อยเบาบางนะคะแล้วก็ในช่วงดึกๆ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มไปก็ไม่มีฝนแล้วนะคะคุณผู้ชมลองดูกันไปต่อค่ะในช่วงเวลา 24 นาฬิกานะคะ 24 นาฬิกาปริมาณของฝนครอบคลุมอยู่จุดเดิมเลยนะคะคุณผู้ชมส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือค่ะครอบคลุมส่วนภาคเหนือนั้นครอบคลุมเพิ่มมากขึ้นนะคะเกือบทั้งหมดของภาคเลยนะคะเว้นเอาไว้เพียงแค่แถวบริเวณเชียงคำอำเภอปัวนะคะทุ่งช้างผาหลักศพขุนบ่อเกลือนะคะเหนือตอนบนติดกับสปป.ลาวนะคะเป็นของภาคเหนือที่ปริมาณของฝนนะคะมาไม่มีเกิดขึ้นในช่วงเวลา 22 นาฬิกาหรือว่า 4 ทุ่มส่วนภาคกลางค่ะปริมาณของฝนในช่วง 4 ทุ่มนั้น หายไปเลยนะคะด้านรับลมมรสุมด้านตะวันตกนะคะหายไปเลยเกิดขึ้นอยู่แค่แถวบริเวณนะคะภาคตะวันออกในบริเวณปราจีนบุรีมหาสารคามฉะเชิงเทรานะคะกรุงเทพมหานครสมุทรปราการปากเกร็ดสามโคกพระนครศรีอยุธยาก็ยังคงมีเกิดขึ้นได้แต่เป็นฝนเบาบางเล็กน้อยค่ะในช่วงกลางดึกนะคะ ภาคใต้ค่ะส่วนภาคใต้ปริมาณของฝนเริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัดแต่ก็ยังคงมีฝนเบาบางนะคะครอบคลุมอยู่ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบางสะพานน้อยชุมพรหลังสวนท่าชนะคุระบุรีตะกั่วป่าสุราษฎร์ธานีนะคะก็มีครอบคลุมได้แต่เป็นฝนเบาบางเล็กน้อยค่ะตกหนักๆในช่วง4 ทุ่มนะคะดูเหมือนจะเป็นภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่นะคะโดยเฉพาะแถวบริเวณลานตาบัวบ้านไร่นะคะแม่แตงพิจิตรขอให้คุณผู้ชมในพื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักกันด้วยนะคะเลื่อนไปดูกันต่อในช่วงกลางดึกค่ะเวลา 23 นาฬิกาปริมาณของฝนก็ยังคงเน้นหนักแถวบริเวณภาคเหนือนะคะเนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้อยู่บริเวณภาคเหนือตอนล่างนั่นเองนะคะร่องมรสุมก็ยังคงทำงานตามปกติและยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะที่เกิดขึ้น บริเวณทะเลจีนใต้นะคะทางด้านตะวันออกของชายฝั่งประเทศเวียดนามค่ะและจะมีการเคลื่อนตัวไปทางเหนือนะคะคุณผู้ชมสำหรับหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้ติดตามกันต่อนะคะหย่อมความกดอากาศต่ำเองก็มีอิทธิพลทำให้ปริมาณของฝนในประเทศไทยเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะเนื่องจากเป็นการเหนี่ยวนำความชื้นปกคลุมทำให้เกิดฝนได้นะคะอัปเดตกันไปต่อนะคะในช่วงเวลา 1 นาฬิกาค่ะปริมาณของฝนก็ครอบคลุมแต่ฝนนั้นนะคะเป็นฝนเบาบางเล็กน้อยลงค่ะเป็นฝนไม่หนักนะคะคุณผู้ชมแต่ครอบคลุมโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือครอบคลุมไปตอนบนๆแล้วนะคะโดยเฉพาะบึงกาฬพรเจริญสร้างคอมนะคะติดกับทางสปป.ลาวค่ะส่วนนะคะภาคที่จางหายไปจังหวัดที่จางหายไปก็จะเป็นพยัคฆภูมิพิสัยศิลาลาดศรีสะเกษกันทรลักษณ์นะคะอุบลราชธานีเดชอุดมนะคะพยัคฆภูมิพิสัยที่ตกหนักไปในช่วงเย็นนะคะช่วงดึกๆปริมาณของฝนจะจางหายไปค่ะจากการอัปเดตของ ECM นะคะภาคตะวันออกค่ะปริมาณของฝนจะเริ่มตกหนักขึ้นแถวบริเวณจันทบุรีจังหวัดตราดในช่วงกลางดึกนะคะเวลา ตีหนึ่ง ค่ะ เลื่อนกันไปดูต่อในช่วงเช้าค่ะ 4 นาฬิกาปริมาณของฝนเริ่มเบาบางลงนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่จะกรีดยางนะคะก็สามารถออกไปกรีดยางได้นะคะในช่วงเวลานี้ ที่จะไปได้นะคะก็น่าจะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะในช่วงเวลา 4 นาฬิกาปริมาณของฝนยังคงอยู่นะคะอาจจะตกได้เบาบางเล็กน้อยนะคะ เลื่อนไปดูต่อในช่วงเช้าค่ะ 6 นาฬิกานะคะปริมาณของฝนนั้นเริ่มจางหายไปในหลายพื้นที่นะคะในช่วงเวลา 6 นาฬิกา เหลือไว้เพียงภาคเหนือตอนบนๆเล็กน้อยนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนๆค่ะ เลื่อนไปดูในช่วงเวลา 8 นาฬิกาค่ะปริมาณของฝนไม่ว่าจะเป็นเหนือหรือภาคอีสานนะคะปริมาณของฝนหายไปแล้วนะคะคุณผู้ชมเหลือไว้เพียงแค่บริเวณแถวแม่เสลียงนะคะอมก๋อยพิษณุโลกเกิดขึ้นเป็นฝนเบาบางเล็กน้อยค่ะ เลื่อนกันไปดูต่อค่ะในวันพรุ่งนี้ปริมาณของฝนจะเริ่มเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดคะปริมาณของฝนจะเริ่มเกิดขึ้นตามนัดเลยค่ะคุณผู้ชมปริมาณของฝนมาตามนัดเนื่องจากเป็นช่วงฤดูกาลเป็นฤดูฝนเป็นสภาวะปกติของฤดูฝนนะคะที่ปริมาณของฝนนั้นมักจะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำในบางพื้นที่อาจต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึกได้ค่ะโดยวันพรุ่งนี้ปริมาณของฝนก็เริ่มดีงามตั้งแต่ช่วงเวลา 13 นาฬิกา นะคะคุณผู้ชมปริมาณของฝนเริ่มตั้งแต่ช่วง 13 นาฬิกาเกิดขึ้นนะคะครอบคลุมนะคะเริ่มครอบคลุมตั้งแต่ด้านตะวันตกก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมและจะเริ่มเข้ามาครอบคลุมมากขึ้นในช่วงเวลา 15 นาฬิกาค่ะปริมาณของฝนก็จะเริ่มหนักขึ้นนะคะตกหนักชัดเจนขึ้นโดยเริ่มตั้งแต่ทางด้านตะวันตกนะคะแล้วก็จะเริ่มไล่ไปทางด้านตะวันออกค่ะโดยช่วงเย็นช่วงค่ำปริมาณของฝนก็จะไปเพิ่มขึ้นทางด้านตะวันออกของภาคนะคะโดยมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้นั้นก็ยังเคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่องเหนี่ยวนำให้ความชื้นนะคะพัดปกคลุมทำให้ประเทศไทยมีฝนตกได้ต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 15 16 17 และ 18 สิงหาคมค่ะคุณผู้ชม ในช่วงนี้นะคะแอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมค่ะเอาช่วยใจช่วยไปพร้อมๆกันค่ะให้ปริมาณของฝนนะคะไปเกิดขึ้นในจุดที่คุณผู้ชมต้องการมากที่สุดนะคะให้เกิดผลประโยชน์ทางการเกษตรให้กับคุณผู้ชมมากที่สุดนั่นเองค่ะสำหรับการมาอัปเดตสภาพอากาศประจำช่วงบ่ายช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ 15 สิงหาคม 2568 กับแอดมินก็มีเพียงเท่านี้ค่ะการอัปเดตสภาพอากาศตรวจสอบสภาพอากาศนะคะเป็นความคาดหมายสภาพอากาศดังนั้นอาจไม่ถูกต้อง 100% นะคะคุณผู้ชมแอดมินก็ต้องกราบขออภัยในพื้นที่ที่พอถึงเวลาจริงๆแล้วปริมาณของฝนนั้นไม่ได้ตกหนักมากเลยนะคะตามที่โมเดลคาดไว้แอดมินก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชมและกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินค่ะและขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศให้แอดมินได้ทราบพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ